ตามความเชื่อของคนไทยส่วนใหญ่โดยเฉพาะในพื้นที่ภาคอีสาน เชื่อว่าพญานาคนั้นมีอยู่จริง พญานาคนั้นเป็นกึ่งสัตว์กึ่งเทพ จัดอยู่ในตระกูลเดียวกับงู บ้างมีนิสัยดี จนไปถึงค่อนข้างดุร้าย แม้ว่าจะมีผู้พรรณนาลักษณะของพญานาคไว้มากมาย แต่ก็ยังไม่มีผู้ใดเคยได้เห็นพญานาคตัวจริงด้วยตาของตนเอง จะมีปรากฏก็เพียงในนิมิตหรือในความฝัน ตามตำนานพญานาคเป็นสัตว์ที่มีกายทิพย์และมีที่อยู่อาศัยเป็นทิพย์ มีฤทธานุภาพมาก และมีพิษที่มีอานุภาพรุนแรงมาก เชื่อว่าพญานาคนั้นมีพิษมากถึง หกสิบสี่ ชนิด ต้องมีการคายพิษไว้ในที่เร้นลับทุกๆ สิบห้า วัน เนื่องจากหากไม่คายพิษ พิษจะอยู่ในร่างกายมากเกินไป พญานาคนั้นเมื่อสิ้นอายุไขก็จะกลับคืนสู่ร่างเดิม โดยขดตัวเป็นบัลลังก์ เรียกว่านาคบัลลังก์ หรือนอนราบเหยียดยาว และสภาพร่างกายก็จะกลับกลายเป็นหินโดยที่ไม่ย่อยสลายเหมือนซากพืชซากสัตว์ทั่วไป และมักจะพบร่างกายของพญานาคอยู่ในถ้ำลึกหรืออยู่ใต้แม่น้ำขนาดใหญ่ แต่หากเป็นพญานาคในตระกูลสูงที่มีญาณบารมีแก่กล้า เมื่อสิ้นอายุขัยร่างกายก็จะแตกดับและสลายไปในทันที ตามที่มีการบันทึกในพระไตรปิฎกและจากนิทานปรัมปราหรือเรื่องเล่าต่างๆที่กล่าวถึงพญานาคนั้น พญานาคมีฤทธานุภาพและถิ่นที่อยู่อาศัยแตกต่างกัน รวมถึงจำนวนพญานาคในแต่ละตระกูลก็ยังมีมากน้อยแตกต่างกันอีกด้วย ซึ่งสามารถจัดเป็นตระกูลได้สี่ตระกูลใหญ่ๆดังนี้คือ หนึ่ง พญานาคในตระกูลวิรูปักษ์หรือพญานาคตระกูลสีทอง ถือเป็นพญานาคชั้นสูง หรือชนชั้นปกครอง ถือกำเนิดแบบโอปาติกะ คือเกิดแล้วโตทันทีแบบเทวดาและนางฟ้า มีอาหารเป็นทิพย์ และมีที่อยู่เป็นทิพย์วิมาน ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา เป็นพญานาคที่มีลักษณะโดดเด่น และสวยงามที่สุด มีเกล็ดทองคำ ถือว่าเป็นพญานาคที่มีอิทธิฤทธิ์และพลังอำนาจมากที่สุดสามารถทำร้ายคู่ต่อสู้ได้แม้แค่ใช้สายตามอง พญานาคตนใดเกิดจากวงตระกูลนี้ ถือได้ว่าเป็นผู้มากด้วยบารมี ซึ่งพญานาคตระกูลนี้ได้แก่พญาอนันตนาคราช พญาวาสุกีนาคราช ซึ่งพญานาคตระกูลสีทองนี้ มีปรากฏอยู่ในนวนิยายเรื่องบาดาล แก้วนพเก้า และมณีนาคา ตระกูลที่สองพญานาคในตระกูลเอราปัฏฐะหรือตระกูลสีเขียว ถือเป็นพญานาคชั้นสูง ส่วนใหญ่ถือกำเนิดแบบอัณฑชะ คือกำเนิดจากฟองไข่ หรือเรียกว่านาคในมหาตน อาศัยอยู่ในบาดาลในถ้ำลึกถึง ห้าสิบ โยชน์หรือประมาณ แปดร้อย กิโลเมตร เชื่อว่าเป็นพญานาคตระกูลที่พบได้มากที่สุด เป็นพญานาคที่มีลักษณะโดดเด่นสวยงามไม่แพ้ตระกูลวิรูปักษ์มีลำตัวเขียวมรกตจงกลนี เกล็ดมรกตสีไพรมณีรัตนชาติ มีลักษณะออกไปทางงูใหญ่ มักขึ้นมาบนโลกมนุษย์บ่อยครั้ง จึงทำให้เกิดตำนานรักมากมายระหว่างพญานาคตระกูลนี้กับมนุษย์ แม้จะถือกำเนิดจากฟองไข่ แต่หากมีการบำเพ็ญเพียรบารมีจนมีอานุภาพแก่กล้า ก็สามารถถูกจัดให้เป็นพญานาคในชนชั้นปกครองได้เช่นเดียวกัน พญานาคตระกูลนี้ที่คนไทยเคารพนับถือเป็นอย่างมาก ได้แก่เจ้าปู่ศรีสุดโธ